สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสือไรเดอร์อีกครั้งนะครับห่างหายกันไปนานนะครับคลิปนี้ก็กลับมาทำช่องต่อนะครับ จริงๆเนี่ยเรามีการถ่ายทำคลิปไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในระหว่างที่เราหายไปนะคือ ผมเป็นมีอาชีพเป็นไรเดอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาทำอาชีพอื่นนะครับ ก็ยังเป็นอาชีพที่ใช้รถอยู่ดีนะครับคือส่งพัสดุนั่นเองนะครับ ตัวรถเนี่ยก็เลยใช้งานไปเรื่อยๆก็ยังไม่พบปัญหาอะไร นับตั้งแต่คลิปสุดท้ายที่เราทำกันนะครับ ใช้งานไปเรื่อยๆก่อน เพราะของเราจะเน้นการใช้งานแบบว่า ใช้งานจริง มีปัญหาจริง ซ่อมจริงทำจริงนะครับ อะไรที่มีปัญหาตรงไหนแก้ไขด้วยตัวเองเป็นหลักไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเสียเงินนะครับ พยายามทำด้วยตัวเองเป็นหลักไปก่อนนะครับสำหรับผมนะ มีทักษะช่างเล็กน้อยนะก็คือพอทำได้นะแต่ถ้าใครไม่มีทักษะเลยบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนะครับไตร่ตรองดูให้ดีคิดดูให้ดีก่อนก่อนที่จะลงมือทำนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงนั้นมันจะอยู่กับคุณนะครับ การที่เราไปจ้างเขาเนี่ย คือความเสี่ยงนั้นมันไปอยู่กับช่างนะครับ ค่าลงค่าแรงค่าความเสี่ยงมันก็ไปอยู่กับช่าง ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ก็คือจ่ายไปเถอะนะครับ เป็นค่าวิชาชีพเขานะครับส่วนไหนที่เล็กน้อยพอทำเองได้ก็อยากจะลองดูก็ลองดูได้นะครับ มันเครื่องนะครับใช้ตัวธรรมดาแหละปตทธรรมดา นะครับ แล้วก็โซ่จริงๆผมไม่ยึดติดยี่ห้อเลยนะ อันนี้ไปเบิกร้านแถวบ้านได้ DID มา 106 ข้อ 2 420 นะครับ ราคาถูกมากเลย 160 บาทเอง ที่อื่นอาจจะมี 200 นะครับ ประมาณนั้น ถ้าเป็น DID นะ 180 200 ต้องมี แต่ที่นี่ให้มาถูกดูนะครับ ส่วนสเตอร์เรายังไม่เปลี่ยน เรามีสเตอร์อันเก่าที่เราเอาไปลองแล้วเราเปลี่ยนก่อนหน้านี้แล้วมันยังสึกไม่เยอะ เดี๋ยวเอานั้นมาใส่ ส่วนชุดนี้เละแล้ว เดี๋ยวจะถอดให้ดู แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะถอดชุดโช้คมาเช็คนะครับ ว่าแตกหรือเปล่านะครับ RCB ใส่ตั้งแต่ 70,000 โล 200,000 กว่าโลแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ายังอยู่ดีไหมนะครับ ถอดบางโซ่ออกก่อนนะ วันนี้เราจะเน้นไปที่เปลี่ยนโซ่เตอร์ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวไล่ทำอย่างอื่นครับ คลัตช์ก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำคลัตช์กัน แต่ถ้าเวลาไม่พอคงจะ ไปทำ ใน week ต่อไปเพราะผมหยุดแค่สัปดาห์ละ1 วันอันนี้เราทำงานประจำแล้วนะครับ เราไม่มีเวลาเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือเอาวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ต่อได้แต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีรถใช้ก็คือไม่มีรถทำงานเลย แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามเรื่องเครื่องมือติดรถกันนะครับ ว่าผมมีเครื่องมือติดรถอะไรบ้าง พอดีเห็นในกระทู้ YouTube ในคอมเมนต์ YouTube มีคนถามอยู่ ครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าพกอะไรติดบ้างตอนนี้เดี๋ยวขอทำไปก่อนนะครับ ในอนาคตถ้าเราพอมีที่มีทางมีเวลาผมอาจจะทำเปิดอู่นะครับ แต่ไม่ได้สวิตอะไรยิ่งใหญ่นะ อาจจะทำเฉพาะรุ่นเฉพาะคนเฉพาะกลุ่ม คนที่อยาก มาหาเราจริงๆอย่างเงี้ยนะครับ รับทำอย่างนั้น ไม่ได้รับทำแบบทั่วไปอะไรเงี้ย คิดไว้เป็นแค่ร้านเล็กๆบริการแบบกันเองนั่งดูนั่งเพลินๆได้อะไรแค่นั้นนะครับ ไม่รีบร้อนไม่มีลูกมือทำคนเดียวนะ มาทีนี้ก็ มาเอาตัวสเตอร์ออกเสียงอาจจะบุ๊บบุ๊บบี้บี้หน่อยนะเพราะว่าไมค์ wireless ผมมันพังผมก็เลย adapt โดยการไปเอา หูฟัง ราคาถูก ที่เป็นหูฟังบลูทูธอะไรเล็กๆมาต่อใช้นะครับ เสียงอาจจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าก็ดีกว่า เวลาเราอยู่ห่างๆแล้วพูดอะไรแล้วไม่ได้ยิน <laughs> เน้นให้ได้ยินแล้วฟังรู้เรื่องไว้ก่อนนะ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเอาเจ้าตัวแผ่นพับ นะแผ่นเหล็กที่มันพับ ไม่ให้ตัวสเตอร์มาสเตอร์มันหลุดเอาออกก่อน ให้กลางมา เราเอาแผ่นนี้ฮะเริ่มแตก อันนี้เบิกมาเปลี่ยนได้อันไม่กี่บาทถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่าคุณต้อง ไปหาน็อตที่เป็น น็อตแบบกันคายมาใส่มันจะมีน็อตกันคายนะครับ ไม่ใช่น้ำยากันคายนะตัวน็อตเลยกันคายที่ตัวน็อตเลย คล้ายๆน็อตที่มันยึดกับไอตัวแกนล้อแหละนะครับ บริเวณเกลียวมันจะเหมือนมีจีบๆอยู่กันไม่น็อตมันคายอีก แต่ทางดีก็ใช้เนี่ยดีสุดแล้วผมว่า ถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นน้ำยากันคายครับเราเบิกมาแล้วน้ำยากันคาย ไปวางไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้น้ำยากันคายนู่น แล้วก็เอาบล็อก ยิงเหมือนเดิม เวลาทำพยายามทำกับล้อนะถ้าเราไม่มีตัวปากกาจับนะครับ เอาใส่ไว้ในล้ออย่างนี้แหละง่าย พัตเตอร์คือโคตรแหลมอะ หมดสภาพนะ แล้วเราก็มาเช็คตัว ลูกปืนแกนสเตอร์หน่อยว่าลูกปืนแกนสเตอร์แตกหรือเปล่าเพราะว่าลูกปืนล้อเราไม่รอดแล้วนะครับ ปืนล้อเราแตก ปึ๊บ เร็วๆนี้ก็มีโครงการอาจจะเปลี่ยนล้อนะครับเพราะว่าตัว คนที่ใช้ล้อในระบบดัมเบรกข้อเสียอย่างหนึ่งที่เป็นดัมเบรกนะเวลาที่ตัวดัมเบรกมันสึกเลยตัวดุมอะดุมเบรกสึกเลยมันไม่สามารถซ่อมได้ครับถ้าเป็นแบบในต่างประเทศผมเคยเห็นมันเป็นคลิปเขาสวมปลอกเข้าไปก็คือตีปลอกอะแต่ตีปลอกที่ล้อแทน แต่บ้านเรามันไม่มีไงนะครับมันทิ้งอย่างเดียวนะครับแล้วก็เบิกใหม่แต่ถ้าเป็นล้อแม็กอะเบิกใหม่คือมันมาทั้งล้อแต่ถ้าเป็นล้อที่ลวดอะมันเบิกแค่ดุมได้นะครับอันนี้คือข้อเสียของรถที่เป็นดัมเบรกนะแต่ถ้าเป็นดิสหน้าดิสหลังอะแผ่นดิสคุณสึกคุณก็เปลี่ยนแค่แผ่นดิสแต่เนี่ยมันเบรกที่ล้ออะ ที่มีคนหลายๆคนตั้งกระทู้ถามว่าทำไมฟินล้อหลังมันถึงได้ร้อนจังเลยก็เพราะว่าเบรกนี่แหละมันทำงานอยู่กับตัวล้อข้างในเลยนะครับมันไม่ได้แยกมาออกมาเป็นแผ่นดิสเหมือนข้างหน้า เห็นนะ เดี๋ยวเราเช็คลูกปืนสเตอร์นิดหนึ่งนะครับ ใช้วิธีโยกเอานี่แหละ แน่นอยู่นะ แต่ก็มีเริ่มมีคืดๆแล้วมันจะคืดๆคืดๆมันจะหมุนไม่ smooth จะคืดๆคืดๆคืดๆนี่ก็คือไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยน ของแท้ติดรถมาเป็นของ โคโยนะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเบอร์6004นะครับ สำหรับลูกปืนแกนสเตอร์นะ มีเขียนอยู่อันนี้พูดไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูในคลิปผมจะได้จำได้ว่ามันเบอร์อะไร ส่วนลูกปืนล้อหลังก็เป็นโคโยเหมือนกันนะครับ เบอร์3จะบอกว่า63 6301เฮ้ย6312อะไรวะ ไม่รู้เบอร์มันเหมือนกันป่ะนะเนี่ยมันเขียนอยู่6301ครับ6301เป็นโคโย6301Z นะเป็นตลับเหล็กนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นซีลยางเบอร์อะไรวะเนี่ย6301เหมือนกันนะครับโคโยเหมือนกันซีลยางจะอยู่ฝั่งที่เป็น เบรกนะครับส่วนตัวตลับเหล็กจะอยู่ฝั่งที่เป็นสเตอร์นะครับมีตรงนี้หน่อยแล้วก็เนี่ยครับที่ผมบอกว่ามันเบรกกับล้อมันเบรกข้างในตรงนี้นะแล้วเวลามันสึกมากๆเราลูบไปเราจะรู้แล้วว่ากินไปเยอะกินไปน้อย นะครับอันนี้มันกินไปก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ย นี่มานัก มิลเนี่ยแหละครับ มิลหนึ่งก็ถือว่าเยอะนะจานหน้าหนา 3.5 มิลใช่ไหม เหลือสักประมาณ 2.5 ก็ต้องเปลี่ยนละนะครับ 2.2 2.1 เนี่ยคือเริ่มบางเฉียบแล้วเริ่มร้อนเร็วแล้วถ้าเรากินไปแค่ประมาณมิลหนึ่งเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะกินเข้าไปประมาณมิลได้ มันสะดุดเยอะ นะ ประมาณนี้แหละดูทรงแล้วคงจะได้เปลี่ยนนะครับ ในยางเราก็เริ่มหมดสภาพแล้วด้วย เราไปเอาสเตอร์เรามาละสเตอร์มือสองผลงานของเราเองนะครับสเตอร์ที่เราใช้ก่อนหน้านี้แหละเราบอกว่าให้มันหมดแล้วแต่จริงๆมันจะไม่หมดหรอกครับแค่ว่าโซ่มันหมดเฉยเนี่ยดูสภาพ ยังสวยๆอยู่นะ ถึงจะ มีสึกไปบ้างแต่ก็แบบยังสวยอยู่นะครับข้างหน้าข้างหลังแล้วมาดูอันที่เราใส่อยู่กัน อันที่เราถอดจากรถ สภาพขนาดไหนที่เขาว่าหมดที่มันแย่จริงๆนะ อันนี้สเตอร์หน้าก็ พอได้นะทางจริงแหละแต่ก็ไม่ค่อยดีแล้ว นะเทียบให้ดู อันซ้ายมือคืออันที่ มันใช้ได้จริงๆอันขวาคือเริ่มหมดสภาพ นะครับสังเกตที่ความแหลมของร่องฟันแล้วก็ตัวปลายฟันดีๆนะครับสเตอร์หน้าอาจจะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะ เรามาดูสเตอร์หลังดีกว่า สเตอร์หลัง แต่ทนนะอันนี้ใส่เป็นวิ่งเป็นหลายหมื่นโลอยู่ แหลมนะครับเห็นไหม อันนี้ของยี่ห้อเดล โอเคเลยอันนี้เป็น จอมไทยพระอาทิตย์ ซ้ายมือจอมไทยนะครับ ขวามือเป็นของเดล เดลนะผมใช้หลายหมื่นโลครับแหลมเปี้ยวเลยอันนี้ไม่เท่าไหร่ 20,000 มั้ง ถือว่าก็ยังดีใช้นี้ต่อได้ยาวๆ ฟันมันจะไม่ค่อยแหลมเห็นไหมสังเกตที่ฟันอันนี้หมดแล้วฟันจะแหลมมากนะครับ ไป ทำยังไงกับสเตอร์เก่า มีสองอย่างครับ ช่างโลกับ เอาไปทำงานประดิษฐ์อะไรของเราก็ได้ถ้าเราคิดอะไรออกนะ จริงๆล้อมันลื่นนะ ที่มันฝืดมันไปฝืดมาจากแกนสเตอร์เกียร์ว่างเนี่ยนะครับเกียร์ว่างนะแต่ว่ามันจะฝืดๆจากข้างในถ้าใคร ทำเครื่องลึกๆเป็น เราจะแกะมาแก้กันนะครับ มันก็จะลื่นจากแกนสเตอร์มาเลย แต่ล้อถ้าไม่มีโซ่ลื่นนะครับ
ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ วันนี้คลิปเราจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ เนื่องจากนะครับมี ผู้สูงอายุเขามาเต้นแอโรบิกนะครับ มันมีเสียงเพลงเข้ากลัวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงแล้วเดี๋ยวคลิปจะไม่มีเสียงทั้งคลิป ขออนุญาตเป็นการใส่เสียงพากย์เข้าไปแทนนะครับ ในช่วงนี้ การที่ผมทำอย่างนี้คือการเช็คโช้คเบื้องต้นนะครับสำหรับโช้คที่เป็นโช้คแก๊สนะครับโช้คแก๊สแท้นะ ถ้ามันยังมีแก๊สอยู่ไม่รั่วไม่ซึมเนี่ยนะครับ มันจะทำงานด้วยตัวเองได้แม้ไม่มีสปริงนะก็คือเรากดเข้าไปสุดนะครับ แล้วเราปล่อยมือเนี่ยโช้คมันจะค่อยๆคืนออกมาเองนะครับ แล้วสามารถเช็คนะครับว่าน้ำมันมีหรือน้ำมันหายได้ด้วย ก็คือการดึงเข้าดึงออกนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วมันหนืดๆดึงออกมาก็ยังหนืดๆแปลว่ายังมีน้ำมันอยู่นะครับ เป็นการเช็คง่าย ๆเลยนะครับ กด 2 ตัวนะครับ เช็คดูทำงานใกล้เคียงกันไหม มันอาจจะไม่พร้อมกันเป๊ะๆหรอกครับ มีตัวแปรอาจจะทั้งมือเราหรือแรงอื่นๆนะครับ แต่อย่างน้อยมันต้องใกล้เคียงกันนะครับ ในการคืนนะครับ กดโช้คคู่และคืนนะครับ เราเอาตัวโช้คไปทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ วันนี้ทำหลายอย่างมืดแล้วนะไม่ทันอะไรเลย เห็นไหม ทำนู่นทำไม่นี่แป๊บเดียวมืด ตัวโช้คผมเวลาของเช็คก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยว เราก็ทำการประกอบกลับอีกนะครับ ไปเราจะใส่เขาเรียกแผ่นชิมมั้งตัวเนี้ย แผ่นชิมนะครับ อย่าลืมนะ ใส่แผ่นชิมเข้าไปด้วย ปึ๊บ นี่ แผ่นชิมเสร็จแล้วก็ สปริงคดทีอยู่ข้างบนนะครับ คดทีอยู่ข้างบนนี้ นะครับแล้วก็ ตัวไหนซ้ายตัวไหนขวาก็จำไม่ได้แล้วแต่ช่างมันเถอะไม่มีผลอะไรหรอก ไม่ซีเรียส อ่ะ แล้วก็ กดสปริง นะครับกดสปริงลงไปเดี๋ยวเคลียร์ก่อนอะไรไม่เกี่ยวออกไป อ่ะก่อนจะกดสปริงนะเช็คยาง bumper ยาง bumper ต้องยุบเข้าไปอย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เพราะมันติดยาง bumper ยาง bumper เข้าไปอยู่ข้างในเลยนะครับใส่แผ่นชิม เยอะเข้าไปหนึ่งแผ่น แล้วก็กดสปริงนะครับ ผมใช้เป็นเหล็กงัดยางนะครับในการกดสปริงเพราะว่า ไม่มีเครื่องมือจริงๆก็ประยุกต์เอานะครับ ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยกดสปริงลงไปเตรียมตัวใส่ไอ้นี่ใส่ด้านบ่าอยู่ด้านในนะ เตรียมตัวนะครับแล้วคนเดียวด้วยคนเดียวแล้วก็จะมีเทคนิคนิดนึงก็คือเอาเข่ากดช่วย โอ้เจ็บว่ะเข่า โอ้ยไม่ไหวเจ็บเข่า ออมออม ออม เร็วๆช่วยประกอบโชคหน่อยใส่คนเดียวไม่ได้ หมายเรียกออมอุ่นมา
ไหน
ก็จะกดสปริงเองเอาไม่ใช่เองเอาเอ้ยอย่าประมาทหนีบมือนะเอาเองเอาไอ้สีเงินเงินเนี่ยใส่เข้าไปดิ ใส่ไป นั่นแหละ ให้มันอยู่ตรงกลางมันจะมีแหวนให้แหวนอยู่ตรงกลางนะแหวนพลาสติกอยู่ตรงกลางนะปล่อย จ้า อ่ะเรียบร้อยเข้าแล้ว นะมันต้องมีสองคนช่วยกันนะครับคนเดียวไม่ไหวจริงต้องมีคนหนึ่งใส่คนหนึ่งจับ
นี่คือโชว์เหรอ
เอ้ยอย่าไปกดอย่าไปกดนี่โชคอยู่นี่
ไหนอะ
ของเราเป็นโชคแก๊สเนี่ยแก๊สแท้ไม่มีสปริงมันก็ทำงานได้ มันจะคืนได้ถ้าเป็นโชคปกติมันจะไม่คืนเองมันคืนเองมีแก๊สอยู่ข้างใน คืนด้วยแรงแก๊ส เดี๋ยวจำท่าเองรอใส่ก็ได้อ่ะจับอย่างงี้แต่ด้านนี้นะดูนะมีสองด้านมีด้านบ่าด้านบ่าคว่ำนี้ ก็จะกดเองใส่
ลงใส่
ลองมือด้วยเดี๋ยวพ่อบอกใส่ก็ใส่เลยแล้วก็อย่าลืมเอาแหวนนี้ขยับขยับดีๆแหวนมันจะอยู่รอบบ่า เอาใส่ เฮ้ยเอาออกก่อน ลืม
ชื่ออะไร
จะไปใส่ได้ไงเราเอาแหวนให้อยู่ตรงกลางดิ แหวนติด ไอ้นี่เนี่ยผมถึงได้บอกนะครับคอยเตือน bumper เมื่อกี้เราไปกดโช้คเล่น ใส่ไม่ได้นะ bumper มันขวางอยู่ต้องเปิด bumper ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วค่อยใส่
โอเคหนูไม่กินเต็มๆ
ใช่เหรอ พูดจาดีๆ เลือดออกเปล่า
ไม่ โอเค ร้อน
พูดจาดีๆถ่ายคลิปอยู่แล้ว
เจ๋ว
เอา ผมไม่ได้กด 1 2 3 อุ๊ย ใส่ เฮ้ยเลี้ยงแหวนน่ะดิเขากดอยู่ไม่ต้องกลัว มันเข้ายัง ให้มันอยู่กลางปล่อยเลย เอาแล้วเสร็จแล้วไปเลย
กว่าจะได้เล่น
เสร็จแล้วนะครับนี้ ให้ลูกสาวมาช่วยใส่นะเดี๋ยวจากนั้นเราใส่เข้าไปที่รถ นะครับ ฉีดสเปรย์ตรงนี้หน่อยนะครับเป็นสเปรย์สำหรับฉีดพวกงานที่เป็นยาง แกนซีลโดยเฉพาะเลย ที่อยู่บริเวณแกนนะครับ ยางแกนซีล ไม่ทำให้ยางเสียนะครับ บางคนไม่เอาสเปรย์ไปฉีดมั่วยางเสียนะ ไม่ได้ ยางหรือว่าซีลเสียนั่นเองนะ โอเค ลองกดดูสิ มีสปริงแล้วตอนนี้ ผมก็ดึงดูแล้วนะครับทั้งสองตัวคือยังหนืดดีอยู่ ยังใช้ได้อยู่ไปเราเอาขึ้นรถกัน